Like a bullet in my chest, you're written bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not
Okay, everybody, this is D J and Remixer for Community Music Recorder
knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning.
Remix.
We got to love, we got to love. No, I'll never let you go.
Ladies and gentlemen, let's join with us to the party tonight.
Oh, no one will make me bow. It is not easy.
สวัสดีครับมาอยู่กับ เก่งรถไถซิ่งกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะพามาติดเครื่องสูบน้ำนะครับ จะเอาน้ำมันเครื่องมาเติมด้วย เพราะว่าผมปล่อยให้เครื่องมัน ผมปล่อยให้เครื่องมันดับเองนะครับแล้วมันก็เลยต้องรอน้ำมันนะครับ นี่มีรอยใครผ่านมาด้วยปะนี่ คนบ้าอะไรขับรถเข้าป่านะครับ โอ้ยจอผมก็ลืมเก็บ ไม่รู้มันเครื่องแห้งหรือเปล่านะ นี่ครับเดี๋ยวเช็คน้ำมันเครื่องก่อน น่ะแห้งกิ๊บเลย เติมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอนะครับเครื่องรุ่นนี้ ยิ่งเติมมายิ่งเททิ้งนะครับ ดูสิมันยิงมาจากไหนวะนี่ <laughs> โอเคอ้าวฝนตกซะงั้นชิบหายแล้ว ฝนตกครับพี่น้อง ดู โอเคเดี๋ยวผมเติมมันเครื่องไปหนึ่ง เททิ้งนะครับ ดูสิแห้งกิ๊บเลย โอเคเราตั้งแท่นดีกว่า นี่ผมใช้ของ อะไรเนี่ยพาวซ่าหรือเปล่าอ่านไม่ออก โอ้ภาษาอังกฤษ เติมไปครึ่งหนึ่งพอนะครับ ถ้ามาถ่ายนะครับมีแต่เติม เดี๋ยวเหลือไว้เติม อี ที เก้าห้าเลยครับเดี๋ยวจะเอาไว้สูบน้ำ ไปรับจ้างก็สูบน้ำต่อ แต่ มันมีคันหนึ่งผม มันยังไม่พร้อมนะครับก็เลยยังไม่ได้สูบ เจ้าของนาเขาก็ได้ให้สูบแล้วแหละ เขาจะจับปลาด้วยแหละครับ แต่ไม่รู้จะสูบแห้งให้เขาหรือเปล่า ว่าฝนก็ตกอยู่ตลอด แถวภาคแถวบ้านผมก็ถือว่าโชคดีนะครับ เนี่ย ก็ประหยัดน้ำมันดีนะครับประหยัดกับเบนซิน น้ำมันร้อยหนึ่งก็ สูบได้เป็นวันเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้คุ้มค่ากว่านะครับเรื่องน้ำมันเรื่องประหยัด แต่ก็มันก็ไม่ประหยัดเท่าไหร่หรอกเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันก็รั่วเยอะเหมือนกัน ติดหรอก แต่ผมจะลองให้คุณผู้ชมดูก่อนไง เกือบติดครับ ก็ถือว่าติดเลยนะครับ นี่นะครับสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ น้ำก็มาเป็นหน้าที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาไปเดินดูนาด้วยว่ามันเป็นยังไง โอเคครับเร่งเบาๆพอ เหมือนมันจะดับอะ น้ำมันยังเดินไม่เสนอเสมอนะครับ รั่วหรือเปล่า โอเคเร่งนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาผ่อนมันให้มัน ให้น้ำมันมันเดินเสมอก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูปลายน้ำด้วย ถึงนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะดันขึ้นนานู้นมากกว่า นาข้างบน เอามาถึงพอดีเลยครับ พอไปได้ไหมครับ เอื่อยมากครับสำหรับปั๊มนิ้วครึ่ง ปาด เสกนาเวียเมียนตื้อ นู้เสกนาตรงหนึ่งตรงจงอ้อยเมียนตื้อปีเสบาด มาดเบอร์ดะโตนะ พึ่งเมียน บาด เสเวอินตัวมาค้างมายางเลยเส โซเมียนตื้อแบบ ไอ้มากเลยหมดเงินค่าโทไปเยอะเลย นี่นานี่ไม่มีน้ำครับ เพิ่งตัดด้วย ดู ข้าวใบไม้นี่มันเป็นอะไรครับ เพิ่งตัดไปนะ เป็นเพราะอะไรครับคุณผู้ชมใครรู้ก็ตอบผมหน่อย ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ สำหรับเกษตรกรนะครับ นี่ก็เพิ่งตัดไป ผมจะเน้นตัดนาหนึ่งผมจะเน้นตัดให้หมดนะครับ ผมจะไม่ไว้นะครับผมจะไม่ตัดเป็นกระจุมกระจุมไปนะครับ มีน้ำอยู่หน่อยๆ เนี่ยนี่ผมตัดเพิ่งแต่สามวันเองดู ถ้ามีน้ำมันจะงอกเร็วนะ อันนี้น้ำตรงนี้แต่ตรงนู้นไม่มี ผมเปิดใส่นากลางนี่หมดนะครับ นี่นานี้ นี่เพิ่งมีเลยนี่ นี่เพิ่งมีเลยตรงนี้ตรงนี้จะ อันนี้ผมตัดนานมากแล้วเนี่ยดูต้นมันยิงได้นิดเดียวเอง นานี้ก็มีน้ำหน่อยๆนะครับนี่ผมเปิดใส่ เปิดจากนาบนเนี่ยแต่ก่อนน้ำมันมีอยู่เยอะอยู่ เพิ่งปิดนะครับน้ำมันหมด คลิปนี้ยาวๆไปครับไปดูนิดนึง นี่นี่มีน้ำแล้ว มีน้ำแล้ว โชคดีที่ผมทำนาเสมอนะครับเลยมีน้ำเร็ว นี่ ดูเหมือนเครื่องจะไม่ไปไปไม่รอดแล้ว เนี่ยนี่ยาเยอะ เนี่ยนี่ตัดไม่มีน้ำเลยดูสิ ตอนนี้เครื่องผมรู้สึกว่าเสียงเดินหอบแปลกๆแล้ว ดูนี่แห้งแล้ง โชคดีที่ตอนนี้ฝนดีนะครับมีน้ำเข้ามาให้สูบอีก มันเป็นแอ่ง ข้างป่า แล้วก็ผมก็ หลายแบบนะครับเพราะว่า ผมทำสวนมันอยู่ข้างบนด้วย ไม่ใช่สวนสิไร่ ทำไร่มันอยู่ข้างบนด้วยแล้วก็สำหรับให้เปิดน้ำลงมาหน้าล่างนี้นะครับ ใช้สำหรับเปิดน้ำลงมาเลย ตรงนี้ก็จะตัดตัดนิดหนึ่งถึงตรงนี้พอ ถึงตรงกลางนานี่พอ นี่ตรงนี้ผมเพิ่งตัดไปนะครับ ตัดไปเกือบเกือบอาทิตย์แล้ว ไอ้หญ้าพวกนี้ก็ไม่ต้องไปกังวลมันนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมามันก็ตายเองนะครับเนี่ย เนี่ยหญ้าเนี่ย ภาษาแถวหมู่บ้านผมก็เรียกหญ้า ภาษาเขมรน่ะเรียกเกาะแกบนะครับ ภาษาไทยผมก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร เนี่ยหญ้านี่เลย ขึ้นเต็ม อยู่แล้วครับหญ้าพวกนี้คู่นา ไอ้นี้ที่มีน้ำเยอะๆเนี่ยมาจากสวนมันทั้งหมดเลย จากข้างบน โอ้ยกางเกงก็หลุดอีก อันนี้ผมจะไม่ตัดนะครับเพราะมันสวยแล้ว ถ้าตัดไปเดี๋ยวมันจะตาย โอ้ยตรงนี้ผมตัดไม่ทันนะครับ เครื่องตัดหญ้านอกก่อนว่าจะมาตัดเพิ่มอีก วันนี้จะมาตัดแถมอีก นี่ดูสิ มันเริ่มยิงออกมาแล้วเดี๋ยวมันจะไม่เสมอกัน นี่ ตรงนี้ก็เพิ่งหว่านปุ๋ยไปตอนแรกเหลือง นี่ตรงนี้เหลืองผมหว่านปุ๋ยไปดู เขียวเข้มเลยแต่ตรงนู้นยังเหลืองอยู่ ตรงนู้นยังไม่ได้หว่านหว่านมายังไม่ถึง แต่ตรงนี้มันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นดินโลก มันก็จะเหลืองแบบนี้แหละ เนี่ยผมหว่านปุ๋ยไปเนี่ยผมหว่านแค่ยูเรียนะครับ ยูเรียที่สูตรหน้าจัดๆอะตรงดินเหนียว ตรงนี้ยังไม่ได้หว่านมันเหลืองอยู่ นี่จะให้มาดูสวนมันนะครับ ใช่สวนสีไร่เออ นี่ครับตรงนี้ไม่หว่านข้าวครับ มันเป็นใช้สอยครับ ถ้ามีน้ำในสวนมันเราจะได้เปิดลงนา ว่า อยู่ท่าทางข้างบนนี้ไม่น่าจะบูดข้าวอยู่แล้ว มันจะได้น้ำจากข้างบนนี้ได้ประโยชน์ด้วยครับ มันก็ไม่เชิงว่าจะท่วมหรอกถ้าเรารู้จัก จัดการน้ำนะ ถ้าแบบไว้น้ำมันขังอยู่งั้นทั้งวันมันก็จะเน่าอยู่แล้วถ้ามันมีรากแต่ช่วงนี้มันเพิ่ง เพิ่งเริ่มนะครับมันยังไม่ลงหัวมันก็ยังไม่เน่า ตอนนี้มันเพิ่งเริ่ม แต่ผมจะดูก่อนว่ามันจะได้หรือเปล่า หญ้าก็ขึ้นเต็มนะครับ ไม่รู้ดีหรือเปล่า ก็พื้นที่นี้ก็เกือบสองไร่ไปแล้ว ที่ปลูกมันเนี่ย เนื้อที่ปลูกข้าวก็ไม่น่าจะถึง ไม่ไม่น่าจะถึงแปด เราเจ็ด ตัวแถวนี้มันไม่มีคลองไม่มีแอ่งน้ำนะครับ ไม่มีสระไม่มีอะไร ในนาเนี่ย เลยต้องอาศัยประโยชน์จากข้างบนนี้นะครับ เป็นที่เก็บน้ำแล้วก็ปล่อยลงมานะครับ เห็นไหมน้ำเต็มเลย ดูนาข้างไม่มีน้ำครับ เพราะเขาปลูกข้าวทั้งหมด นี่เห็นไหมมีน้ำเต็มเลย แล้วผมใช้รถไถเดินตามนะครับทุกอย่างทุกขั้นตอน ไม่มีรถไถใหญ่เข้ามาปนนะครับตั้งแต่ไถบุกเบิก ยันหว่านข้าวนะครับ ผมชอบทำเองนะครับ เอ๋เป็นยังวะ น้ำมันมันรั่วเยอะขนาดนี้ อ๋อน้ำเข้าครับพี่น้อง นี่ดูละอองน้ำเต็มเลย ว้าว ไม่ติด รุ่นนี้มีแต่เติมครับไม่มี ประหยัด น่าจะน็อกแล้ว ถึงกับถอดหมวก ไม่ติดนะครับ ไม่ติด อย่างนี้แหละครับถ้าเราเอาเครื่องรุ่นเก่ามาใช้งาน ปั๊มอะไรก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็สภาพมันก็ควรเหลือเกินแล้วควรอนุรักษ์ไว้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปมาติดเครื่องสูบน้ำครั้งนี้ก็ จบไปด้วยการ ภารกิจล้มเหลวนะครับก็ แค่ติดเครื่องเนี่ยตอนนี้สิบนาทีแล้วครับ คลิปก็ยี่สิบนาที ยาว โอเคนะครับสวัสดีครับ โอเคนะครับหลังจากที่ผมทดลองติดมาหลายรอบแล้วโอเค ปรากฏว่ากรองกรองน้ำมันมีปัญหานะครับน้ำมันมันไม่ยอมไหลลงมาแล้วก็ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปแก้ใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปหาอะไรมาก่อน เดี๋ยวผมจะเอากรองมอเตอร์ไซค์มาใส่แทนนะครับ เดี๋ยวจะหากรงมอเตอร์ไซค์มาใส่แทน เนี่ยกรงแบบนี้เลย กรงแบบเนี้ยแต่กระโปรงมันใหญ่ๆหน่อย กรงอย่างนี้เลยครับผมจะเอามาใส่โอเค คลิปของผมก็ขอเพียงขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเก่งรถไถซิ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ